เย้
ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีครับกัน
บ
สวัสดี
สวัสดีครับกันสวัสดีค่ะวันนี้ธันวาจะเล่นสระน้ำใหญ่กับคุณพ่อแล้วก็พี่ใหม่แล้วก็พี่ๆนะคะ ทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะลงสระนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ห่วงยางสู่ห่วงยาง
แล้วก็เอาน้องใช่ค่ะแล้วก็เอาน้องธันวาไปถอดแพมเพิร์สกันนะคะ
โอเคไปดูกันไปดูกันธันวาไปดูกันแล้ว วันนี้เราซื้อห่วงยางรูปอะไรมา เดี๋ยวขอดูรูปก่อนรูปอะไรคะ
ลูกเป็ด เอ้ยลูกเต่า
ใช่ไหมรูปเต่าหรือเปล่า
เต่า เต่าหัวอยู่ตรงนี้
ว้าวเต่าเต่าเต่าโอเคเดี๋ยวพี่วุ้นสูบเลย
วันนี้ทีมงานเยอะนะคะ
ทีมงานเยอะนะน้องธันวาโอ้โหเตรียมตัวถอดแพมเพิร์สนะครับ นี่นะคะเรากำลังเป่าห่วงยางนะคะรูปเต่าน้อยธันวาถอดแพมเพิร์สแล้ว และนี่นะคะเราก็สูบห่วงยางเต่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เต่าบึ้นๆโอเคน้องธันวาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วยกมือขึ้น
พร้อมแล้วยกมือขึ้น โอเคไปเดี๋ยวเราเอาน้องไปลอยเต่ากันตอนนี้คุณพ่อรออยู่ในสระน้ำกับพี่เกลลี่แล้วนะคะ นี่ให้คุณพ่อรับให้คุณพ่อรับ
เย้
ไปแล้วไปแล้ว
เย้
เป็นไงบ้าง
ใครขี่เต่ายกมือขึ้
ไหนดูหน้าหน่อยกลัว
นขาถึงไหม
อ่า
หรือเปล่า
ขาถึงไหม
ค่ะถึง
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เดี๋ยวยิ้มหวานกันยิ้มหวานยิ้มหวาน
ลูกยืนเหรอลูกยืนเหรอ
ใช่
อ๋อยืนนี่พี่เกลเปลี่ยนชุดเล่นน้ำแล้วนะคะ
ยืน
นี่อุ้ยธันวา
เต่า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 
เต่าเต่าลูกเต่า
ยืนเลยอ่ะ
ธันวายืนเลยใช่ไหมไม่เอาขาลอยใช่ไหมลูก ธันวาดุกดิกนะคะเอาขาเดินข้างล่าง <laughs> น่าจะกลัวนะน้องไม่เคยเล่นนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องธันวาเล่นสระน้ำใหญ่ขนาดนี้ธันวาก็เดินทั่วสระเลย <laughs> ธันวาไม่ยอมนั่งนะคะทุกคน
เอ๊ะยิ้มหวานกันยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอ้ยชอบธันวาชอบยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
ชอบยกมือขึ้นหน่อยชอบยกมือขึ้นหน่อย
ยกมือขึ้นยกขึ้น ชอบธันวาชอบและนี่นะคะน้องธันวาก็กล้าเล่นห่วงยางเต่าของเรานะคะที่แม่ซื้อมาให้นะคะทุกคนนี่แต่ว่าเดินรอบสระเลยนะไม่ยอมนั่งห่วงยางนะคะ
เต่า มัน
และสำหรับคลิปนี้นะคะน้องธันวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขออนุญาตไปเล่นน้ำกับคุณพ่อก่อนนะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเก่งจัง
ย
หนาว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 